ศูนย์
สวย โอเคกลับ
เอ้ย
อะไรอะ
เลยกลับเลย
เอ
ลงเลยลงเลยลงเลย
กลับกลับไปไป
อ
ไป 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 ไปเลย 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 พอเลย พอเลย
อะไร
ไม่ไป
อะไรมันจะมืดขนาดนั้นวะ
พอเลย <chuckles>
ไม่ไหวไม่ไหวอะไร สวย
ฝั่งไหนอะเออ
เฮ้ยมันมีคนอยู่ในห้องหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
พี่ใครผมยาวๆอยู่ในห้องไหมอะ
ไม่ไม่ไม่นะไม่นะอย่านะ
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
คืออะไร
เสียงมันกบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงกลับเลยกลับเลย
กลับเลย
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่หาต้นตอก่อนเหรอว่าอยู่มันคืออะไร
มันไม่มี
เออ
ไม่ไม่ได้ยิน
มันมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยเนี่ย ไปไปพาไปไป
เออหนูก็ไม่ได้ยินเสียงเลย เออ
แต่หลอดไฟมันช็อตนะเอ๊ะ
เออ <laughs>
ไป
เออ เอ้ย ผลัก
ชั้น
มันปกมัน
อยู่ได้
ห้าแล้วพี่
มันผิดปกตินะเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย
ไหมเราขยับลงมาเนี่ย
อะไรคือหลงทาง
นี่ไงชั้น
เอ้ย
แพ้
นั่นไง
อุ๊ย
นั่นพี่บอกแล้วมันมีคนอยู่หน้าจอนั่นน่ะหน้าต่างอะนะ
จริงเหรอ?
เอ้า
เออไม่อยากไปแล้ว
ไป <chuckles>
พี่ก็บอกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ อันนี้มันกลับมาชั้น หนึ่ง แล้วพี่ มาเลยๆ
<laughs> เออ
เราต้องไปชั้นที่ หก เหมือนเดิม
โถ่เอ้ยมันไม่มีใคร
เฮ้ย
เออ
เชื่อพี่ไง
เราต้องตามพี่ต้องแล้วว่ะ
เออเออ
โอ้ พี่ก็ว่าแล้วมันเห็นแล้วเมื่อกี้เนี้ย
<chuckles>
ไม่เชื่อไม่เชื่อนี่
อันเนี้ย อันเนี้ยกลับเลยไป
<laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอะ
ไปไปไปเลย
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> เออ ๆ ๆ
ไม่นะเออ
อย่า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 
เออ ๆ ๆ ๆ
ทำกันอย่าทำกัน
เฮ้ย
เออ
สวยสวย
มันเปลี่ยนไหมอะ
เมื่อกี้เห็นไฟเมื่อกี้เห็นเห็นไฟ ส้มๆอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
มาเลยมาเลย
แหลกอะไร
เฮ้ย
แหลกอะไร
เฮีย
มาดีมาดีมาดีโอ้โห
กดเลยกดเลย
มันเข้ามาในลิฟต์อะ
พี่นี่เห็นอะไรไหมเมื่อกี้
<laughs>
อ้าว เหรอ
ที่มันเป็นป่า
ไปแล้วจ้ะ กด อี ด่วน
เฮ้ยรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย
อ่ะเออ
เอาเฮ้ย มันจะมันจะไม่ได้ไปเลยเว้ยนี่
<chuckles>
ถูกไหมเนี่ย
เออ
ชั้นที่เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อะไร
หกสิบหกคืออะไรอ่ะ
มีคัตซีน
เฮ้ย
แล้วมีผีเด็กข้างนอก
ไหน
นั่นไง
บ่แม่นผีเด็กมันเป็นโรงเรียนมันนั่น
เฮ้ยว้า
อุ๊ย ๆ ๆ
อุ๊ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เรายังเห็นเป็นเด็กอยู่เลย
เออ อะไรอะ
ไม่มันมา
อย่าหันหลัง
ออกไป
อย่าหันหลังอย่าเบือนโอ๊ย
<chuckles>
อย่าหันหลังอย่ากระพริบตาอย่า
<laughs> อย่าหันหลังอย่าเบือนสายตา
เออ
อย่ากระพริบตา
อย่ากระพริบตา
อย่าตดใส่เพื่อน
ออกไป พี่ต้องออกไปก่อนเลยไป
คือว่าเขาต้อง
อีหยิบขวดคิววางขวด
อย่า
เขาเขาเขาต้องก้มหน้าไปไปมันวะเนี่ย
อ๋อ มันยังมันยังไม่วิ่งตามพี่
ใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเราอย่าหันหลังนะ
เฮ้ย มันต้องหาไอ้นี่ไว้พี่ คิว อาร์โคด เนี่ย
อันนี้มันสูตรเคมีนี่
กด E เพื่อหยิบ
เออ
กด Q เพื่อวาง
อ๋อ ขวดนี่ไงเนี่ย
หาขวด
ขวดไอ้พวกเนี้ย
หาขวด น่าจะหาขวด
คนละอัน คนละอัน จำคนละอัน L I C L
ไอยพี่เอาเคนะพี่เอาเคพี่เอาเค
L I C L
โอ้ย
L I C L
มันมีกี่
นาคี
พี่เอาเคพี่เอาเค
ขวดอะ มันมีห้าขวดแต่เรามีสี่คนนะ
L I C L ก็คนหนึ่งก็ต้องเอา สอง ขวดอะ
เฮ้ย ไร
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ คัตซีน
อะไร
กด P เพื่อข้าม
มาคัด
อย่าอย่าอย่าขามอย่าขาม
เดี๋ยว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 ขอดูก่อนดิ
ขอบคุณหัวใจค่ะ
น้องไปหยิบขวดน้ำมาไงมึงแกขวดนาคีอ่ะมันเรียกเขาคาซีนเนี่ย
เอากูจะเอาตัวเคเหมีย
เอาเอาเอานาคีมันก็อ่าน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วทำไมมันเพิ่ง cut scene ตอนนี้อะ
เออ นั่นดิ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงกระดูกเวอร์
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
แล่นค่ะ แล่นค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
อย่าเอ้ยมึงจะมาจัดเพื่ออะไรเนี่ย
<chuckles> อ๋อ
แล้วจะไปอยู่ตรงนี้ทำไม
อย่าหันหลัง
พี่อย่าหันหลัง
ไอพี่เอาตัวเคพี่เอาตัวเค
เอ้ย เดี๋ยวนี้มันขยับมัน
เฮ้ยเดี๋ยว มันคุยอะมันขยับ
พี่อย่าเพิ่งกด E นะอย่าเพิ่งกด E อย่าเพิ่งกด E พี่อย่าเพิ่งกด E ใส่
พี่เอาตัวเคพี่เอาตัวเค
ไม่งั้นมันจะโหดกว่าเดิม
พี่เอาตัวเค
อย่าเพิ่งกด E อย่าเพิ่งกด
พี่เอาตัวเคมาแล้ว
E อย่าเพิ่งกด E
พี่เอาตัวเคมาแล้ว
มันกดวางยังไง กด กด Q วาง กด Q วางข้างล่างก่อน
ยังไงอะ
พี่เอาตัวเคมาแล้วพี่เอาตัวเคมาแล้ว
เรายังไม่เจอขวดอะไรเลยอะ
เอานี่ไงนี่ไงกดกดเงี้ยกดเงี้ยกดกดคิวแล้วก็วางลง
อย่าเพิ่งใส่นะ อย่าเพิ่งใส่นะ กดปุ่มวางไว้ก่อน
อันนี้ C L L I C L
ใช่ อันแรกพี่ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดใส่นะ
เออว้าย
หามาให้ครบก่อนแล้วค่อยใส่ทีเดียว
<chuckles> เอ้ย อย่าผลักดิเอ้ย
อุ๊ย
อ้า
น่ะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยใครมันเล่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ใครผลักเพื่อนอะ
เฮ้ย
อย่าอย่า
ใครมันผลักเพื่อนอะ
เฮ้ยใครเอาตัวเคพี่มาใส่อ่ะ
เออ
เหมือนห้องเรียนเปิดนะไม่ไม่เหมือน
อันเดิมอีกแล้ว อุ้ย
มันเปิดห้องเรียนด้วยอะ
อ่า
เออว่ะ
มันจะไม่มี
มีห้องเรียนพี่
มันจะไม่มีอะไรใช่ไหม <chuckles>
ไม่ไม่มัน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 
มีห้องเรียน
นี่ไงเราผ่านแล้วเรามาชั้นหนึ่งร้อยแล้วนี่ไง
ให้เรา
ใช่ มันมีห้องเรียนเปิดแล้วเนี่ย
ใช่ เนี่ย ห้องเรียนมันเปิดเนี่ย
ไม่เราสังเกตสังเกตเหมือนเดิมอ่ะแต่โคตรเยอะเลยของ
อีกา เออเฮ้อเฮ้อเราจะรู้ได้ไงว่าไหนมันผิดปกติวะเนี่ย
มีอีกาปาง กางปีกนะ โอ๊ยโอ๊ย
ไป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 เถอะ
โอ๊ย
ไป
ไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย ใครยังไม่มา <chuckles> น้องเนย
<chuckles>
<chuckles> ยังไม่มาเหรอเราอะ
เร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วดิ
เร็วอยู่ อย่าผลักสิ
เร็ว
อย่าผลัก
สวย
<chuckles>
เฮ้ยโอ้ย อย่าผลักได้ไหมอะ
เฮ้ย ไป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 
อุ้ย
เอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วพี่
ไม่อยากจะอยู่ใกล้เลย
โอ้ยอีกาตรงนี้ไปเลย
อีกา เหมือนเดิม
อีกาตรงนั้นไม่มี ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
แน่ใจ
ใช่ใช่
ใช่ไหม ไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อุ๊ยส่องกระจกก่อน
ถ้าผิดปกติเราต้องกลับกลับสีเขียวนี่
มันผิดปกติเหรอ
ใช่แต่อีกาอยู่ไหนผิดปกติอ๋อ
อีกา ตัวนี้ก็มีนี่ ตัวนั้นก็มี มันมีอยู่แล้ว หนูจำอีกาได้
ไม่พี่ไม่เห็นอีกาตรงนี้เลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่หนู
หรือพี่ไม่ได้ดู
ม
เห็น
หรือเปีล่า
หนูเห็น
เอาเหรอ
ใช่
เออ <laughs>
<laughs>
ต้องย้ำ ต้องย้ำ
เกือบละเกือบกลับไปด่านที่ศูนย์ศูนย์ละ
เอ๊ะแต่มัน มันมีเครื่องชั่งอันนี้อยู่ไหมเนี่ย เครื่องชั่งน้ำหนักอะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
เนี่ย อันเนี้ย
มันน่าจะมีมั้งพี่เฮ้ยแล้วไอ้นี้เนี่ยมีใครจำป่ะไอ้ตรงเนี้ย
ก็อาจจะมีนะ
ไม่
เอ้ยโครง
จำแล้ว
ไม่เคยจำ
กระดูกนี่ถูกปะเนี่ย
จำแล้วครบครบอยู่ถูกโลถูกอยู่
ถูกถูก
โครงกระดูกนี่ถูกปะเนี่ย
มือไอ้มือไอ้นี่นี่ปกติใช่ป่ะ
ใช่มันเป็นมันแหละ
แย่
<laughs>
หนึ่งร้อยสามป่ะหรือศูนย์ศูนย์
เลิกสัมภาษณ์นี้สักทีดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
มันผิดปกติ
monster พวกนั้น มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
โปสเตอร์ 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 ไม่ใช่ monster
เอาเหรอ
แสดงว่าเราต้องจำรูปมันเหรอ เฮ้ย
เนี่ย ที่มันบอกว่ามันผิดอ่ะ อ๋อ นี่ไง เห็นไหมเนี่ย
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
เฮ้ย
ว้าย
<laughs>
เหี้ยเอ
เฮ้้ย
ย
แล้วไม่มีใครดูเลยเหรอ
บ้าเอ
ฮะ
้
ไป
ย
ยุงเจาะตาจะเป็นไข้เลือดออกเหรอเนี่ย
<chuckles>
ยุงเรียนอันนั้นนั่น
มัน มันมีพี่คนเดียวที่ทำงานนะดิโถ่เอ้ย
เออทุกคนต้องเชื่อพี่ต้องแล้วแหละใครเนี่ยกระทืบซ้ำดีไหมเนี่ย
เออ ใครเป็น <chuckles> เอ้ย
เอ้ยเฮ้ย
อย่ามองพวกเขา
อย่ามองพวกเขา ใคร
อย่าอย่ามอง
เฮ้ย
โอ้
อย่ามองก้ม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 แล้วย่อง
เอ้ย
ก้ม
ก้มแล้วย่อง
ก้ม
เห็นกันไหมเห็นกันไหมก้มแล้วย่องอย่าไปมองมันอย่าไปสนใจย่อ
ก้ม ก้ม
control ย่อมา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 
เอ้ย
อย่าผลักสิใครมันผลักหนูแล้ว
เออ ใครเนี่ย ใครอยู่ข้างหน้าเนี่ย
หนูหนูหนูก้มไว้ control ย่อง
ไปทางไหนอะ
อย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ
<chuckles> โอ๊ยใครมันผลักวะ
อย่าไปสนใจ
<chuckles>
เออมาพี่มา
ไปเร็วๆหน่อย พี่กลัว
มันยุงหลังอ่ะมันยุงหลังอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
มัน
เอ้ย
มัน
เอ้ย
มัน
<laughs> มันอยู่ต่อหน้าหนูอะพี่
ไปทางไหนวะ
อันนี้อันนี้นี่
มัน
เอ้ยมันผิดมันผิดปกติต้องกลับ
เออผิดปกติต้องกลับ
เออผิดปกติ เออ เอาแล้วทำไมเหลือเราแค่สองคน อุ้ย
ผม
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ <chuckles> อืม ภาพปกติ รูปไข่
เอ้ยไม่ปกติดูดิด
เอ้ย ไม่ปูกติ
ดิมัน มันโพสอ่ะมันโพสอ่ะ
ไอตัวนี้ <laughs> มัน
เอ๊ะท่าไหน วะ ท่าไหนวะ ท่าไหนวะ
ไหนวะไหนลอง
เอ เอ เอ
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
เออ เออ
เออ
ไปไปไป
ไป ๆ ๆ ๆ
ไอ้ยผิดปกติต้องกลับต้องกลับ
ผิดปกติทำทางเขียวทางเขียวทางเขียว ไป เลิกผลักสักทีดิมันเป็นอะไรเดี๋ยวมืออยู่นิ่งๆไม่ได้หรือไง
อันนี้ปกติ
ดอกไม้เท่าเดิมเลยอ่ะใบไม้อ่ะ
อา ปกติ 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 เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
อีกา
เฮ้ยอีการ้องได้
มันไม่ปกติ
<laughs> ตาพี่นี
ไม่
<laughs> พี่ดูตาพี่นีดิ
พี่ก็เห็นตาน้องเนยเหมือนกันแหละ
<laughs>
ตาพี่ต้องตาพี่ต้องไม่ใช่ตาพี่
เออแล้วทำไมไม่ดูตาตัวเองตอนที่แรกอ่ะ
เฮ้ย
ตาน้องเนยก็เป็นทำไมตาคนอย่างเงี้ย
<laughs>
ดูตาแต่ละคนเนี่ย
เออ <chuckles>
โอ้ย
ตาสวดอะ
เฮ้ย
<laughs>
<coughs> ไป
ชั้นที่ร้อยเจ็ด
เฮ้ย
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 นะ
คัดซีนอีกแล้ว
เย้
ของ
อะไร
เอ้ย
ร้อย
ทำไมมัน
อะไรเนี่ย
หกหก
เหลืองอย่างเงี้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่าพังให้สายตาค้นหาพวกเขา
<laughs> อะไรเนี่ย
อย่าฟังอย่าฟังใช้สายตาค้นหาเอา
<laughs> <chuckles>
หาอุ้ย อย่าฟังเหรอ
อย่าฟัง
ให้ใช้สายตาค้นหา
อย่าฟัง
เดี๋ยวนะ
อาไปๆ
คือยังไงอ่ะ
ไปไป
ถ้าอย่าฟังอะให้ใช้ตาอะพี่
หมายความว่า
คือต้องมองตลอดเหรอ
ใช่ ต้องมอง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ก็ก็อ๋อไม่ได้ตกอ่ะ
เฮ้ยวิ่งมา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 
เออ มันเมื่อยเด้เนี่ย
ให้มองหาอะไรอ่ะ
เข้ามาในห้องเข้ามาในห้อง
ให้มองหา
ไหน ๆ ๆ อะไร อะไร
ห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่า
อุ๊ย
โอ้ย
เอ้ย
เออ เราโดนลมควัน
ใครตดอะ
<chuckles>
สลบเลย
อู้ตด
เราโดนลมควัน
ไอ้นี่ไง
<laughs>
ตดเป็นลิซิดวงซะด้วยตดแบบ
โอ้โฮ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตดแบบตดแดง
เฮ้ยเราเราเราโดนจับ เราโดนจับเหรอ
อุ๊ยมีคนแอบส่องเราว่ะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพวกนี้มันอันนี้นี่ sniper
เราโดนจับเปล่า?
sniper อะไรแปลงลบกระดาน
อะไรอะแปรงลบ ซูชิ
<chuckles> ซูชิ
<laughs>
จะกินไหมล่ะ
<chuckles> อุ๊ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยหน้าเหมือนนี้เลยอ่ะ
เออ อยาก
เฮ้ยเราเอ้
กด E กด
ตายไหม
ยเรา
E กด E ส่องหน้าต่าง
เอ๊ะ
กด E เพื่อ
แล้วก็คลิกเมาส์โยน
หยิบ
อ๋ออ๋อ
หาหาหา
อุ๊ยเห็นมัน หนูเห็น
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ๊ย โยนยังไง?
กดคลิกเมาส์ไปปะนี่ไง
ไอทางทางใครทางมันนะ
นี่ไงอ๋อ กดคลิกขวาคลิกขวาเพื่อเพื่อหา เฮ้ย นี่แน่
โดนเปล่า พี่โดนเปล่า?
เฮ้ยออก ออกมาทางกูบ้างดิ
โดนโดนโดน
เร็ว
อุ๊ย นั่นไงหน้าผากมันน่ะ
บนบน ไหนอ่ะกดตรงไหนอ่ะ
สวยนี่
เออ
นี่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 
สวยนี่
นี่ เฮ้ย อยู่ไหนอีก มีอีกโอ๊ย
เฮ้ย
มันทำไมมาอยู่ข้างหน้าฉันตลอดเลยเนี่ยเฮ้ย
หวยนี่ อ้า เอ้า
มึงอยากจะ jump scare ก็ jump scare มาตรงนี้แหละ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มีคนโยนไม่ทันหรือว่าโยนผิดอะ
ใช่ มีคนโยนไม่ทัน
น่าจะ
เฮ้ย ทางใครทางมัน อย่ามาส่องทางพี่ดิ
มันต้องโยนสองรอบด้วยเว้ย
มันไม่โดนไงพี่ มันไม่โดนไง
อ๋อต้องโยน ต้องโยนโดนหน้าต่างไปเลย
ใช่ ทะลุหน้าต่างไปเลยอะ
อ๋อ
ให้มัน ให้มันขึ้นแป้งฝุ่นอ่ะ
ให้มันเป็นควันอะ เออ
เออ แต่ว่ามันก็ขึ้นควันเป็นควันทั้งสองอันแต่มันไม่หายอะ
นี่ เอ๊ะแสดงว่าไม่ใช่พี่ละป่ะใช่ไหม
หนูเริ่มเซียนแล้วพี่ หนูเริ่มเซียนแล้ว หนู
เฮ้ย
เออ
ทำไม
โอ๊ย <chuckles>
ทำไมมัน มันมาเร็วขึ้นเหรอ
เออ ๆ พี่ พี่มันมาเร็วขึ้นเร็ว ๆ เร็วๆเร็ว
เร็วเร็วๆไปช่วยกันไปช่วยกัน
ไปอยู่
เริ่มระทึกแล้ว เริ่มระทึกแล้ว
เฮ้ย
ปาไปเลย ปาไปเลย พี่ปา <chuckles>
เฮ้ย
ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เออ
อยู่ไหนวะ
อันแรกมันให้เราซ้อมเหรอถ้างั้นน่ะ
คือคือมาหลายแท้
ทำไมมันไม่โดน
คือมาหลายแท้
อยู่ไหนวะ
เอ้า
เอ้ย
ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ
เอ้ย
โอ๊ย
อุ๊ย
เอ้ย
อุ๊ย
ควันแดง
สวยมันตดแดงแล้วมันตดแดงแล้ว
อ๋อ
โอ้โฮกลิ่นตดใครเนี่ย
เออ
เฮ้ยตดพี่เอง
อุ๊ย หนูเกิดที่โรงพยาบาลพี่
เออ
หึเกิดหรือว่าพักฟื้นคือ
เอออยู่ลง
เลยไป
เกิดโรง
อ๋อๆๆ
เราเพิ่ง
พยาบาล
เลย
ตื่นมา เออ เจอกันแล้ว โอ้
เฮ้ยเราถึงด่านที่สองร้อยแล้วว่ะ
สองร้อยแล้ว
โหดจัด
เย
เรามาจำกันเถอะ
้ โอ๊ย อันใหม่เหรอเนี่ย
โอ้ยจำใหม่แล้ว ไหนวะ
เฮ้ย
ไอหมอนี่มันธรรมดาธรรมดา
ไม่หน้ามันดำๆนะ
อืม
หรือว่ามันเป็นเพราะเงา
โอ๊ยมันมันคงไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ <chuckles> ไป
<chuckles>
ปฏิทินเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะปกติกับทางนี้
ๆ ๆๆๆ เพื่อนร่วมชั้นอย่าเข้ามาใกล้ ได้โปรดอยู่ห่าง ๆ เข้าใจบ่
<chuckles>
ฉันรับมือกับการกลั่นแกล้งอีกไม่ไหวแล้ว
ไม่ กลั่นแกล้ง
ขอร้องได้บ่ อ้ายต้อง หา ขอร้องอย่ามาอยู่ใกล้
<chuckles>
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอ้ยไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้ว
ไหนอะ
เฮ้ย ใครไปปิดประตู
ได้ไงได้ไง เนี่ยเนี่ย
ไหน ๆ ๆ ๆ
หมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อ หมูเด้ง
อ๋อ
<chuckles> เออเออเออมันจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเด้งได้เปล่าอุ๊ยมันเด้งได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
อะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีรหัสด้วยอ๋อมัน
ดึ๋ ง ๆๆ ๆ <chuckles>
เอส ซี พี ลบเก้าเก้าเก้า
<chuckles> มันมีรหัสอะไรอ่ะอุ๊ย
เออ ดึ๋ง ๆ ๆ
เอส ซีพีเหรอ
รหัสมันอะใช่เอส
เดี๋ยวนะ
ซี พี เก้าเก้าเก้า
เอส ซี พี มันตัวประหลาดอะไรพวกนั้นที่มันสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่พี่
อุ๊ย
เออเอ้า
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
กฎข้อ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง อย่าบังสิ
มอนสเตอร์มีรอยสักดอกไม้ กดสอง กฎใดข้อหนึ่งเกี่ยวกับเลขคี่ไม่ถูกต้อง ดี เอ็น เอ ของมอนสเตอร์มีโครโมโซม เอ็กซ์ วัน ตัวและโครโมโซม Y หนึ่งตัว
แมว
คุณจะกำลังพยายามช่วยใครอยู่
ไปช่วยผู้หญิงช่วยผู้หญิง
เฮ้ย ทำไมเราต้องช่วยเด็กทั้งสองคนดิ
ใช่ช่างแม่งเถอะช่วยผู้หญิงดีกว่า
เราเลือกยาหรือเปล่านี่ไงยาเนี่ยเราต้องเลือกตรงยาเนี่ย
เลิกยาเลิกยาแดงยาแดง
ก็สี สีแดงคือผู้หญิง
โอเค
แต่ผู้หญิงมันเป็นผีเด็กผู้หญิงนะพี่ หนู หนูเอาทิ้งได้ไหม?
เฮ้ย
เออ
อะไร
เฮ้ย <laughs>
ใครเลือก ใครเลือกสีน้ำเงิน
พี่ไม่ได้
ทีนี้
อ่ากูว่าแล้ว <laughs>
เลือกแต่พี่ แต่ไม่ ไม่ได้เลือกสักอัน กดไม่ทัน
อันนี้ไปต่อ
นึกว่าเลือกคน
เฮ้ย
เหรอ?
เดียว
ใช่เอ้าเดี๋ยวกดผิดทาง
เออ ก็ถึงว่าไงไปต่อเหรอ?
อ้า
โอ๊ย
ไอ้มันรีบกดเนี่ยโอ้
ไม่ทราบ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ปกติปกติ
ปกติ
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 ๆๆ
ปกติ
ปกติ
ปก
ปกติ
ปกติไปเลยไปเลย
ๆๆไปๆๆ ๆ ปกติ ๆ ๆ
เอ้ย
ปก ๆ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 
เมื่อกี้ไม่มีใครทวงพี่เลยโถ่
หนูจะท้วงอยู่ หนูท้วงไม่ทัน
พี่ยิงความจำมดปวกอยู่กินเลยกินเลยกินเลย
มาต้องกิน
กินด้วยเหรอ
เป็นไงอะ
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ๊ยหวัดดี โอ๊ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ได้ตรวจสอบบางสถานที่ด้านหลัง
พี่ว่าแล้ว
เขากลับไปเบิงเบิงบ่
เออกลับไปดูไหมกลับไปดูไป
อะไรคือด้านหลัง
เมื่อกี้นี้พี่ก็ก็เดินทั่วแล้วนะทำไมมันไม่เห็นวะ
อา
เขาบอกว่าด้านหลัง
หรือว่า
อะไรด้านหลัง?
ด้านหลังหมายถึงด้านไหนด้านหลัง
ไม่รู้เขาบอกว่ามีอะไรผิดปกติด้านหลัง
หลัง
ไหนอะหลังไหนอะหลังไอ้หมอเนี่ยเหรอ
อุ๊ย
เฮ้ยนี่
นี่ไง
ๆ ๆ
อ๋อนี่ไง
เนี่ย
กดตรงไหนอะ
เฮ้ยมันไม่เห็นได้ไงอะ
มายืนเฉยมันก็เห็นอะ
เออ มายืนแต่
โอ้นี่ไง ๆ
อุ๊ย
อ๋อ
เออ
นางเศร้าด้วย
พี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวช
เฮ้ยมันจะจ้องเราแล้ว
แต่ยังเป็นเด็ก
เออ เออ กลับมาเว้ย
เออมึงอย่าจ้องหน้ากูดิ
<laughs> จะขึ้นมาทำไมเนี่ย
ดี ๆ
ดูดิดูดิผิดไหม
อุ๊ย เสียงอะไร
เอ้ยกลับกลับเลยกลับเลย
เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงโคตรน่าระทึกอะ
แล้วมันมีเสียงจิ้งหรีดด้วย <laughs> อะไรอ่ะ
เออ อุ๊ย
เอาเอา
เป็นเอฟเฟกต์ตลกซะงั้น
<humming>
มันบอกว่ากลัวทำไมเอ่ย
<chuckles>
เราได้เจอด่านบอสแล้วอะ
ทำไมอะ?
ด่านบอส
นั่นไง
บอสอะไร
ด่านบอสอะ
อ่า สุดท้ายแล้วอุ้ย
ทำไมรู้อะ?
เราต้องไปยิงอะไรเนี่ย
คุณดูอยู่คุณจะขยับ
เมื่อดูคุณอย่าขยับ อ่านดีๆดิ <chuckles> จบภาษาไทยเกรดไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้มันโกโกวานี่เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ คืออะไร
โกโกวา
โกโกวาโกชีโก้ คินาโม
เฮ้ยหน้าเหมือนไอ้ภพเลยอะ
อย่าขยับ
ว้า
ถ้าขยับเราจะกลายเป็นลูกปัด <chuckles>
เออ
ดูดิฟันเหมือนน้องเนยตาเหมือนน้องนิ
เอ๊ย
โอ้ย
โอ้โห
คิ้วเหมือนพี่ต้องอะ <laughs>
คิ้วเหมือนพี่ตองอ่ะ <laughs> เออมาเลยวะ
<laughs> มันจะผสม
だるまさんが転んだ。
เออ
เฮ้ยเฮีย
<laughs>
だるまさんが転んだ。
โก โล นะ
<laughs>
โก
<laughs>
โล
転んだ。
นะ
<laughs>
<laughs>
เออ
だるまさんが転んだ。
เออ
เฮ้ยมีคนตามหลัง
จริงเหรอ
だるまさんが
มีผีตามหลัง
ไม่นะ
転んだ。
ไม่อยากดู ไม่อยากหันหลัง
มันมาแล้ว
หมุนได้ป่ะมันหมุนได้ป่ะ
だるまさんが転んだ。
มันมันมันมาแล้วมันตามหลังมาแล้ว
ไม่อะ
แล้วมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
หนูไม่ใกล้ถึงอะดิ
だるまさんが
มันจะถึงแล้ว
เออ
เฮ้ย
มันก็มอง
だるまさんが転んだ。
<laughs>
<laughs>
だるまさんが転んだ。
เย้
เย้
เฮ้ย
ถึงแล้วนะพี่เฮ้ยใคร
เอ้ย ทำไมอ่ะ
だるま。
อ่าเอ่อ
เออเหมือนได้ยินเสียงนะ
อุ้ย
เฮ้อ
อะไร
เฮ้ย
คัสซีนอะไรเนี่ย Sit down
อะไรเด็กเป็นไร
ครูบอกให้นั่งลง นั่งลง
นั่งลงสินั่งลงโต๊ะว่างอยู่ไหน
ไปนั่งลง เออ
อุ้ยมันนั่งไม่ได้เปล่า
นี่นี่นี่มีโต๊ะว่างแล้วมีโต๊ะว่างแล้วนี่ไง
นี่ไง โต๊ะละโต๊ะว่างโต๊ะว่างโต๊ะว่าง
นั่งเรียนนั่งเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเค
อรุณสวัสดิ์นักเรียน วันนี้เราจะเรียนแคลคูลัส จะมีบ้านคณิตศาสตร์ห้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลก
ครั้งทุกวัน
ไม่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 อยากเรียนกับครูหน้าตาอย่างเงี้ย
ถ้าคุณทำไม่ได้ทั้งหมด คุณจะมีความล้มเหลวของชีวิตที่เหลือ
ๆพี่ต้อง พี่ต้องนั่งหน้า
ฮะ
คุณทำได้
เลยเหรอ
ใช่ <laughs>
ใช่ไหม
นั่งหน้า <chuckles> นั่งหน้าห้องเรียนเลยเหรอ
เอา
เออเออทำไมกระพริบแบบแบบ
อันนี้คือปกติไหมเนี่ย
มันก็ไม่
ผิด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 
อันนี้คือ
ปกติไง
หมดเลย
ผิดนะ
แหละมันผิดนะสิ เอ้ย
แล้วอย่างนี้มันจะรู้ได้ไงถ้าเราไม่เดินเข้าไป
ไอ้ยน้องเนยน้องเนยยังไม่ได้สุ่มเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
เออ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอาใหม่น้องเนยสุ่มไหมน้องเนยผิดไปสามครั้งถือว่าคะแนนน้อยสุด
โอ้ย
แต่นี้เหรอ
กับว่าให้ถือจากเครืออยู่
อันนี้กลับมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่กลับมาแล้ว
ไหน
ไหนอะ
นี่ไง
สวัสดีจ้าตาเอง
ไหนอะ
อู้
แย่
โอ้โห หรือว่าเราอยู่ในบ้านตุ๊กตาปะวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเราเราเรามามองใกล้ๆดิเฮ้ยรายละเอียดมัน
มันมองตามอ่ะ
เฮ้ย เห็นอันนี้ไหมอะ เห็น เห็น เห็นจมูกไหม มันมีกระ
อ๋อ
เห็นพี่ หนูเห็นขี้ตามันด้วยตอนเนี้ย
เขาเรียกว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
เค งั้นพี่ออกแล้ว
กระ โอเคค่ะ
โอเค อ้าว อะไรอะ
ก็ก็ขอออกไง
โฮสต์ออก เราก็ออกเลยเหรอ
อืม
ปัดโธ่เอ๊ย
โอเค เราปิดคลิปแล้วรีบออกเลยทุกคน
<chuckles>
โอเคค่ะวันนี้ก็
เนย
ค่ะ
ขอบคุณพี่ต้องกับพี่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ภพค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง
อยู่ในเกม
ครับๆๆ
เนยนะขอบคุณพี่ต้องนะขอบคุณน้อง
ค่ะ
ครับครับครับ
ภพนะคะ
ๆ ครับ ๆ ๆ ๆ สนุกมาก สนุกมาก
เกม
<chuckles>
วันนี้
School ไว้เจออี
สนุกมากสนุกมาก
พี ต่อไปค่ะ
เหรอ <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ค่ะ